สวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาช่วงเที่ยงครับไม่ใช่เที่ยงแล้วออกเที่ยงบ่ายๆแล้วเพื่อนครับวันนี้มา นี่เลย <laughs> ผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับที่เป็นตอนเดียวนะครับ Hilux Revo ตอนเดียวปี 18นะเพื่อนนะตัว 2.4 150 แรงม้านะครับตอนเดียวนะย้ำที่หลายๆท่านเพื่อนๆหลายๆคนหาอยู่มีแคลรี่บอยด้วยอันนี้เป็นรถหน่วยงานของกฟผ.เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับมาส่งเรา5คันตอนนี้นะครับ จะบอกว่าเกิดศึกชิงรถกันนิดนึงนะเพื่อนก็คือระหว่างลานประมูลกับส่วนของ ขาย retail หรือขายปลีกอย่างพวกผมนี่แหละครับตอนนี้จะแจ้งเพื่อนนิดนึงรถจาก5คันเหลืออยู่แค่คันนู้นเดี๋ยวพาไปดูนะครับแล้วก็คันนี้ส่วนคัน1135ก็ดีใจกับพี่คมด้วยนะครับโอ้โหเมื่อสักครู่นี้ กว่าจะตัดสินใจจองนะครับก็ว่า ระหว่างชั่งใจระหว่างคันนี้เลขไมล์ 80,000 คันนั้นเลขไมล์ 40,000 กว่านะครับก็สรุปก็คือคุยกับภรรยาแล้วเอาคันนี้ก็ดีใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวส่งงาน ไปที่จังหวัดขอนแก่นเลยนะครับเป็นต้นสังกัด <laughs> อยู่บ้านที่ขอนแก่นเลยแล้วก็รถคันนี้ก็ใช้อยู่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นด้วยก็ดีใจด้วยนะครับอ่ะไปดูคันนี้ยังว่างอยู่ ยังไม่ถูกไปลานประมูลเมื่อสักครู่นี้ไปแล้ว อ้าวคันนี้โดนล็อกครับเพื่อนๆคันนี้เลขไมล์น่าจะอยู่ แสนหน่อยๆนะถ้าจำไม่ผิดคันนี้ พอดีมันอยู่ใน report ที่ต้องเอา รถเข้าลานประมูลอย่างที่ผมแจ้งครับเพื่อนๆครับใครหาอยู่อย่ารีรอหรือ ตัดสินใจ ช้า ก็จะไม่ได้รถ กลุ่มพวกนี้ไปเพราะว่ารถตอนนี้ กลายเป็นรถที่มีความต้องการของตลาดสูงมากนะครับเมื่อสักครู่นี้จอดด้วยกันคู่กันนะ ระหว่าง1135เนี่ยกับคันที่ 150,000 กว่ากิโล ไปเรียบร้อยแล้วครับก็คือลานประมูลมาซื้อเรียบร้อยอ่ะ เหลืออีกหนึ่งคันซื้อสวยคันนี้มีตำหนินิดนึงก็คือแต่ว่าในส่วนของการเก็บงานก็มีเก็บให้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบางคนหน้าขวาบุบมาแล้วก็ ตัวล้อกระทะนะครับบิดอันนี้คือน่าจะตกหลุมหรือชน น่าจะขอบทางหรือสักอย่างนะครับแต่ว่า อันนี้คือในส่วนรูป ตัวรถนะ มาดูเลขไมล์ คันนี้ไมล์กิฟเลยก็คือ 42,000 นี่ครับ 42,828 กิโล กับกลายว่าคันนี้ว่างอยู่นะครับณเวลานี้ ตอนนี้ ว่างอยู่อ่ะมาดูเอกสารเพื่อน ผมสนุกมากเลย <laughs> คือวิ่งดูรถให้เพื่อนๆแล้วครับ พอดีใครสนใจหรือว่า หาอยู่ก็จังหวะพอดีเจอวิดีโอก็โทรเข้ามาเลยพี่คมก็ได้รถไปแล้วก็ ยินดีด้วยพี่อ่ะนี่คือเนี่ยปี 18 นะยืมเล่าเลย ปี 18 เครื่อง 2.4 150 ม้าลำดับที่ 1 ครับ คันนี้คลิกเหมือนกันเลย คันนี้ไม่แค่ 40,000 กว่าเองเพื่อนๆ 40,000 กว่ามีแคลรี่บอย แบบ 2 พักอย่างนี้นะครับ เป็นรถเอาไว้สำหรับขน ถ่ายหรือว่า ขนคนนะครับข้างในด้านในตัวแคลรี่บอยจะมี เบาะนั่งอยู่ 2 แถวด้านในนั่นเพื่อนนะ สวยทั้งหมดเลย หน้าเดิมหลังเดิมหมดนะครับ รถที่เข้ามาล็อตนี้ 5 คัน กลับกลายว่าตอนนี้เหลืออยู่แค่ 1 และ 2 คันนู้น เหลืออยู่แค่ 2 คันเพื่อนๆ ใครสนใจหรือ <laughs> อยากได้รุ่นนี้ 2 คันนี้ว่างอยู่ โทรมาครับ 0830105050 ไปแล้ว สวัสดีครับ